It's morphin' time! Dragon Sword! Mastodon!
Pterodactyl!
Triceratops!
Saber-tooth tiger!
Tyrannosaurus! Yeah!
ในช่วงปี 1993 เด็กๆอเมริกันต่างพากันตื่นเต้นไปกับรายการซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องใหม่ของช่อง Fox Kids เหล่ายอดมนุษย์ที่เป็นกลุ่มเด็กวัยรุ่น 5 คน ผู้ได้รับพลังวิเศษจากเหรียญลึกลับโบราณจากต่างดาว จนสามารถแปลงร่างเป็นทีมพิทักษ์โลก 5 สีนามว่า Power Rangers และวันนี้พี่นานาจะพาทุกคนย้อนรอยจากต้นกำเนิดสู่การปกป้องโลกครั้งใหม่ของพวกเขากันค่ะ เอาล่ะ ได้เวลาแปลงร่างแล้ว It's Morphin Time!
Morphin' time! Let's do it!
หากพูดถึงการ์ตูนญี่ปุ่นในไทย คงหนีไม่พ้นน้าต่อยแซมเบ้ แต่ถ้าในอเมริกาเด็กๆทุกคนจะต้องนึกถึงคุณลุงเฮมซาบาน เจ้าของซาบานเอนเตอร์เทนเมนต์ที่นำเข้าสื่อสำหรับเด็กจากญี่ปุ่นมาดัดแปลงและใช้ในอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนสุดฮิตอย่างดราก้อนบอล ดิจิมอน รวมไปถึงขบวนการซูเปอร์เซนไตอันดับที่ 16 ของโตเอะอย่างขบวนการจูเรนเจอร์ ที่ถูกนำมาใช้ในชื่อ Mighty Morphin Power Ranger จนโด่งดังเป็นพลุแตก กลายเป็นซีรีส์สุดฮิตที่ฉายยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของกลุ่มเด็กวัยรุ่น 5 คนใน Angel Grove เจสัน คิมเบอรี่ บิลลี่ แซค และไทรนี่ ที่บังเอิญได้รับเหรียญสลักสัญลักษณ์ไดโนเสาร์ที่สามารถหลอมรวมเป็น Power Suit ทรงพลังให้กับผู้ครอบครอง เพื่อใช้ต่อกรกับแม่มดตัวร้ายแห่งจักรวาลนามว่าริต้า โดยมีซอดอน ผู้ดูแลเหรียญตรามาหลายล้านปีเป็นผู้ฝึกสอน กลุ่มเด็กวัยรุ่นทั้ง 5 จึงต้องร่วมมือรวมพลังในนาม Power Rangers เพื่อปกป้องเมืองของพวกเขา และปกป้องเหล่ามนุษยชาติจากความชั่วร้าย ซึ่งหลังจากเวอร์ชั่นทีวีฮิตถล่มทลาย ขบวนการ Power Rangers ก็ถูกนำไปต่อยอดเป็นภาพยนตร์ และออกฉายในปี 1995 โดยจะดำเนินเรื่องต่อจากซีรีส์ ใส่ตัวละครพ่อมดอสูรไอเวนอูสลงไปเป็นตัวร้ายหลัก และให้เหล่าเรนเจอร์สูญเสียพลัง จนต้องออกตามหาพลังใหม่ยังจิตวิญญาณแห่งสัตว์ และหลอมรวมร่างเป็นนินจาเมกาซอร์ดเพื่อต่อกรกับพ่อมดปีศาจ หนัง Power Rangers ลงทุนไป 15 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่สามารถทำรายได้ไปถึง 66 ล้านเหรียญสหรัฐ ทั้งๆที่โดนเหล่านักวิจารณ์สับแหลกเรื่องบทหนังที่ไม่ต่างอะไรจากเวอร์ชั่นทีวี ซาบานไม่รอช้ารีบเดินหน้าสร้างหนังภาค 2 ทันที โดยอิงเรื่องราวจากซีรีส์ตอนใหม่อย่าง Power Ranger Turbo และเข้าฉายในปี 1997 ในชื่อ Turbo A Power Ranger Movie
It's time to power up. Turbo Power. Turbo Sword.
Megazord Morph sequence is online. Let's shift to the turbo.
โดยมีการเปลี่ยนนักแสดงในทีมเรนเจอร์จากภาคก่อน แล้วเขียนบทให้ดูซับซ้อนขึ้น แต่ทว่าหนังกลับล้มเหลวอย่างหนักทั้งด้านรายได้และเสียงวิจารณ์ จนทำให้เหล่าเรนเจอร์ต้องออกปกป้องโลกในจอแก้วต่อไปหลายปีหลายซีซั่น ล่าสุดได้เวลายกเครื่องใหม่กับเหล่าเรนเจอร์ชุดใหม่ หุ่นซอสตัวใหม่ และ Power Suit สุดล้ำที่ออกแบบใหม่ เพื่อปกป้องโลกบนจอเงินอีกครั้งใน Power Ranger ฮีโร่ที่มหากาฬ และก่อนที่ทุกคนจะไปร่วมปกป้องโลกกับเหล่าเรนเจอร์พร้อมกันในวันที่ 23 มีนาคม พี่นานามีเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ มาติวเข้ม เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่โหมด Morphin Time ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
It's morphin' time. This is your time.
Oh! Billy, stop.
1. ใน Power Ranger เวอร์ชันทีวีจะมีตัวขโมยซีนที่โด่งดังจนกลายมาเป็นตัวหลัก และเรนเจอร์รุ่นพี่รับเชิญในหลาย ๆ ซีซั่นอย่างโทมัส ทอมมี่ โอลิเวอร์ หรือกรีนเรนเจอร์ที่นำแสดงโดยเจสัน เดวิด แฟรงค์ซึ่งเคยมีข่าวว่าเขาอาจจะมาปรากฏตัวในหนังภาคนี้ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นข่าวลือหรืออาจจะโผล่มาในช่วง end credit งานนี้เราต้องไปลุ้นกันในโรงนะคะ
It's morphin' time! Dragon Zord! See? It's been a while. Morphin' time! Dragon Zord!
2. ไบรอัน แครนสตัน ดาราหนุ่มใหญ่ชื่อดังจากซีรีส์ Breaking Bad จะมาพากย์เสียงเป็นซอดอน ผู้ดูแลและฝึกสอนเหล่า Power Ranger มาหลายรุ่นหลายสมัยนั่นเอง
Are the Power Rangers.
Did I just hear you say we're Power Rangers?
Is this some kind of joke? We're talking to a wall.
I was kind of expecting a little more.
Are we more like Iron Man or Spider-Man?
It's happening.
3. หนังภาคนี้จะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับหนังสองภาคแรกและเวอร์ชันทีวีซีรีส์ อีกทั้งยังใช้ทุนสร้างสูงถึง 105 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยได้ดีน อิสราเอลไลท์ผู้กำกับที่เคยฝากฝีมือไว้ในหนังวัยรุ่นย้อนเวลาสุดระทึก อย่างโปรเจกต์อัลมาเนกกล้า ซ่า ท้าเวลาที่ออกฉายในปี 2015 มาดูแลให้เหล่าเรนเจอร์ภาคนี้ออกมาสมจริงและสดใหม่ อย่างที่แฟนๆ ไม่เคยได้เห็นมาก่อน ให้สมกับที่รอคอยมาตั้ง 20 ปีนั่นเอง
Whoa, crap! Whoa! This is better. Okay. Signals, brakes, brakes, I need brakes. Manual, manual. Where are the brakes? Out the five. <laughs>
4. ในอดีตซาบานเคยพยายามนำเมทัลฮีโร่อย่างสปิลบัน จัสเปียน และเมทันเดอร์ มายำรวมกันในซีรีส์ชุด VR Trooper ซึ่งประสบความสำเร็จไปพอสมควร อีกทั้งยังนำคาเมนไรเดอร์ RX มาฉายโดยใช้ชื่อว่าคาเมนไรเดอร์ในปี 1995 แต่ไม่ดังเปรี้ยงปร้างอย่างที่หวัง ทั้งๆที่พยายามดันถึงขนาดสร้าง Power Ranger ตอนพิเศษขึ้นมา เพื่อแนะนำตัวละคร แต่ก็ไม่สามารถทำเรตติ้งได้ จนต้องยุติการสร้างไปแค่ซีซั่นเดียว ไม่แน่นะคะ หากหนังเวอร์ชั่นใหม่เกิดทำเงิน เราอาจได้เห็นเหล่าฮีโร่ข้ามสัญชาติเหล่านี้ออกมาโลดแล่นบนจอเงินตาม Power Ranger ก็เป็นได้
I'm gonna jump across with her and then you jump. Piece of cake.
Let's go.
No, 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 don't jump. Jason! That's not a piece of cake!
5. ยังไม่เป็นที่ยืนยันแน่ชัดว่านักแสดงเรนเจอร์ชุดเก่าอย่างเอมี่ โจ จอห์นสัน ผู้รับบทพิงค์เรนเจอร์ และเจสัน เดวิดแฟรงค์ผู้รับบทกรีนเรนเจอร์ จะมาปรากฏตัวในหนังในบทอะไร แต่รับรองว่าได้เจอพวกเขาทั้งคู่ในหนังภาคนี้แน่นอน
Weirdos and criminals.
I keep a close watch on this heart of mine. I keep the ends out for the tie.
6. ตามธรรมเนียมของซีรีส์และหนังชุด Power Rangers ที่จะต้องมีตัวโจ๊กเอ๋อๆอย่าง Black และ Skull แต่ขอบอกนะคะว่าภาคนี้2ตัวโจ๊กจะต้องถูกตัดออกไป เพราะไม่อยากให้หนังดูคล้ายละครทีวีมากเกินไปนั่นเอง
You're real!
Do you feel weird?
We're strong. Insanely strong.
The answer to what is happening to you.
7. Power Ranger เวอร์ชันนี้ได้ทีมงาน Special Effect จากหนังดังอย่าง Transformer มาดูแลจัดการสร้างเหล่าซอร์ดให้สมจริง อีกทั้งยังออกแบบหุ่นเมกาซอร์ดให้ดูคล้ายสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ถูกหลอมรวมร่างมากกว่าหุ่นยักษ์ธรรมดา
Let's go!
You are the Power Rangers.
Bring it on.
Yeah!
It's just a hologram, like a video game.
Not a video game.
Ay, ay, ay.
8. ในต้นฉบับนั้นโกลดาคือสมุนมือขวาของริต้า แต่ในหนังเวอร์ชั่นนี้โกลดาถูกยกเครื่องใหม่ให้เป็นปีศาจยักษ์ที่ถูกสร้างจากทองคำเพื่อเป็นคู่ปรับให้หุ่นเมกาซอร์ด
No one man should have all that power. The clock's ticking, I just count the hours. Let's go! Go!
9. ในตัวอย่างเราจะได้เห็น Easter egg เล็กๆ ที่ออกจากปากริต้าว่านางเคยฆ่าเรนเจอร์มาก่อน นี่เป็นคำใบ้ให้กับเหล่า fanboy ว่าจักรวาลของ Power Ranger ฉบับนี้มีความซับซ้อน สมจริง และไม่เหมือนหนังสองภาคที่แล้วอย่างแน่นอน ซึ่งทางผู้สร้างก็ออกมายืนยันแล้วว่าหนังมีการเตรียมสร้างภาคต่อเอาไว้ถึง 5 ภาค รวมเป็น 2 ไตรภาค เรียกได้ว่าหากหนังภาคนี้ปังแล้วได้ตังค์เราจะได้พบกับหนังภาคต่อไปอีกหลายตอนเลยล่ะค่ะ
I've killed Rangers before.
That's a lot of gold.
Let's do this.
Bring it on.
Ready?
Now! And action!
10 แม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าฉากท้ายเครดิตจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ผู้กำกับดีน อิสราเอลไลท์ก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่ามีแน่ๆ ดังนั้นถ้าอยากรู้ก็อย่าลืมตีตั๋วเข้าไปแปลงร่างและกู้โลกกับเหล่า Power Rangers 23 มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ วันนี้พี่นานาต้องขอตัวไปหัดแปลงร่างเป็นเรนเจอร์สีชมพูก่อนนะคะ น้องๆคนไหนชอบเรนเจอร์สีอะไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่นานาด้วยนะ เอาล่ะ ได้เวลา Go Go Power Rangers!
It's morphin' time.
Do it better than anybody you ever seen. Do it. No one man should have all that power. The clock's ticking, I just count the hours.
กดสิ กด sub สิ บางคนเรียกสับตะไคร้บางคนเรียก subscribe คือไม่ว่ามันจะเรียกยังไง คือมันมีไว้เพื่อกด กด กดสิ กดเข้าไป subscribe